สำหรับเว็บไซต์ในปีนี้นะครับจะเป็น tourismawards.tourismthailand.org นะครับโดยในเว็บไซต์นี้นะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดสำคัญที่ใช้ในการสมัครในปีนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับรวมถึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ใช้สำหรับโหลดไฟล์เพื่อใช้ในการเตรียมตัวในการสมัครได้เช่นกันนะครับที่สำคัญนะครับผู้ประกอบการนะครับก็จะสามารถสมัครผ่านช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยกดที่ลิงก์สมัครหน้านี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็จะนำมาสู่หน้าสมัครหลักในปีนี้นะครับและเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดลงทะเบียนในหน้านี้ได้เลยและทำการกรอกข้อมูลเพื่อสร้าง Account ในการสมัครได้เลยนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับระบบจะโชว์ให้เห็นถึงขั้นตอนในการสมัครทั้งหมดตั้งแต่ตอนกรอกแบบฟอร์มการแก้ไขข้อมูลการกรอกข้อมูลตอบคำถามรอบ Pre-Screen รอบลงพื้นที่และรอบประกาศผลนั่นเองโดยในขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการกรอกแบบฟอร์มข้อมูลพื้นฐานก่อนโดยคำถามที่จะต้องกรอกนั้นนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปขึ้นกับประเภทของรางวัลที่จะสมัครนะครับเราก็ตอบคำถามที่เห็นได้เลยโดยในหน้านี้นะครับต้องทำการกรอกข้อมูลพื้นฐานให้ครบรวมถึงแนบไฟล์ที่เป็นเอกสารประกอบในการสมัครตามหัวข้อด้วยนะครับ เราจะกรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการกดส่งข้อมูล ระบบจะนำท่านมาสู่หน้าตรวจสอบใบสมัครนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะขึ้นสถานะใบสมัครว่าใบสมัครของท่านอยู่ระหว่างการตรวจสอบโปรดรอคณะกรรมการทำงานตรวจสอบใช้ระยะเวลาไม่เกิน7วัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากได้รับการตรวจสอบและอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะทำการแจ้งเตือนว่าใบสมัครของคุณผ่านการคัดกรองแล้วตามภาพครับ แต่ถ้าหากใบสมัครของคุณนะครับยังไม่ถูกอนุมัติระบบจะขึ้นแจ้งให้คุณแก้ไขข้อมูลใบสมัครนะครับโดยที่คุณสามารถที่จะเลื่อนเพื่อดูได้ว่ามีหัวข้อไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องแก้ไขข้อมูลใหม่ให้ถูกต้องนะครับหรือว่ามีข้อมูลในหัวข้อไหนบ้างที่จะต้องแนบไฟล์ใหม่ให้ถูกต้องนะครับโดยคุณสามารถกดปุ่มแนบไฟล์ใหม่ได้เลยและก็สามารถพิมพ์ข้อความแก้ไขได้เลยนะครับหากแก้ไขหมดแล้วให้กดส่งข้อมูลไปใหม่นะครับและรอพิจารณาใหม่ในอีก7วันและสำหรับท่านใดนะครับที่ใบสมัครได้รับการอนุมัติแล้วนะครับสามารถกดเพื่อไปทำแบบประเมินขั้นต้นต่อได้หรือแบบประเมินรอบ Pre-Screen นะครับในขั้นตอนต่อไปได้เลยโดยในขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการตอบคำถามปลายเปิดและแนบไฟล์ต่างๆนะครับโดยในส่วนนี้นะครับท่านสามารถกด draft เพื่อทำการบันทึกคำตอบเอาไว้ก่อนได้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยจะกลับมาเติมคำตอบให้ครบอีกทีในภายหลังก็ได้นะครับเมื่อท่านกรอกข้อมูลและแนบไฟล์ครบในทุกหัวข้อแล้วนะครับให้ทำการกดบันทึกนะครับระบบจะแจ้งให้ยืนยันแบบฟอร์มเพื่อตรวจสอบก่อนที่จะทำการส่งคำตอบทั้งหมดนะครับให้กับทางคณะกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไปและหลังจากส่งไปแล้วนะครับระบบจะขึ้นสถานะใบสมัครว่าใบสมัครของท่านอยู่ระหว่างการตรวจสอบโปรดรอคณะกรรมการตรวจสอบใช้ระยะเวลาไม่เกิน7วันเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ